อ่าสวัสดีครับเอ่อ Hello today is of all August ten uh twenty twenty-four. Today I will do the summary performance duty present duty uh, for the Asian story of today. Uh, the before the first of all all, all to the Asian story of today. From free on YouTube or YouTuber I will tell each of myself. เอ่อสวัสดีครับเอ่อ Hello, my name is teerapun thongsakul. My nickname is Kom. I'm thirty-seven years old. Uh, I'm working to YouTuber teerapun thongsakul channel. On August uh, two, three, four, five, six, and seven, uh, two thousand twenty-four. Uh, I went to the area on company uh, uh, carry uh, carry gifting of her เอ่อพระอธิการศักดาสติปัญโยเอ่อ seventy-six years uh, sorry uh seventy-nine years old uh uh nineteen years old former abbot to เอ่อศรีสัจจาอธิษฐานธรรมยุทธ์เอ่อ sub to เอ่อหนองหล่ม district to เมืองเอ่อ province ลำปาง in Thailand. For performance to uh, on that and time on here I went to the area for of the activity duty. Performance media record full com uh, complete. Uh, finally uh, the finally uh, finally for this is video clip on here. Uh, I see you too. Goodbye. Uh, that is a apologize earlier on here. I would like for the brother and sister on here. Thank you for the follow and the subscribe uh, on YouTube teerapun thongsakul channel. And then we will be to uh, meet again in the next program. I'm teerapun thongsakul. Hello. สวัสดีครับ
นะครับก็จะได้เข้าสู่พิธีการของสงฆ์นะครับ ที่จะได้สวดอภิธรรมประจำในค่ำคืนนี้นะครับ เนื่องจากว่าการ มรณะ การเสียชีวิต หรือการจากไป ของ พระสงฆ์หรือว่าอุบาสกอุบาสิกานั้น เป็นงานที่ไม่ได้เตรียมการไว้ก่อนนะครับ ฉะนั้นแล้ว การจัดสถานที่ การเตรียมงานต่างๆนั้น ย่อมมีอุปสรรคนะครับ ฝนตกบ้าง ที่นั่งไม่พอบ้างก็ขอความเมตตาทุกท่านนะครับ ได้ช่วยกัน จัด ยกนะครับ ให้เข้าสู่ระบบให้เข้าสู่สถานที่ เพื่อเป็นสถานที่ให้พวกเราได้ เข้ามาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้นั้น กำหนดการจะเริ่มประมาณ สิบนาฬิกานะครับ จะเป็นพิธีสงฆ์ สิบเอ็ดนาฬิกาพิธีถวายภัตตาหารเพลนะครับ และช่วงเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ พิธีสวดมาติกาบังสกุลนะครับ และ ประมาณ สามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับ
คนเดียวหรือว่าสอง ก็ต้องคนเดียวถวายสอง คนเดียว นั่งคู่กันเนาะ นั่งคู่ใช่ไหม คนเดียวหรือว่าสอง ก็ต้องคนเดียวถวายสอง คนเดียว นั่งคู่กันเนาะ นั่งคู่ใช่ไหม
กล้องใหญ่ถ่ายไม่ได้มันมัน แสงแฟลชมันเข้า
มันน้อยทำน้อยมันยาก หรือมันเป็นหมด แต่ คนเดียวหรือสักอย่างอันนี้มันใหญ่นะ มันใหญ่มันบอกมันน้อย
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมา
อกุศล
ธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลจิตตังอุปันนัง
โหติโส
มนัสสะหกตังญาณสัมปโย
ตัง
โลปารามนังวาสัทธารามนังวาคันธารามนังวาลาสารัง
มานังวาโพ
ธาภารามนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนาลปตัสมิงสมเยปัสโสโหติอเวเคโกโหติเยวาปนาตัสมิงสมเยอัญเยปิอาทิปติจสมุปปันนาอโรปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลาปัญจขันธา
รูป
ขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโทตาตกตโมรูปขันโทยังกินจิโลปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาปหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายัง ปุเรวาสันติเกวาตเทกัจจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิพิตวาอายังบุจติโลปะคันโท สังฆโห
สังฆโห
สังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตังขปัญญาติโย
ขันธปัญญา
ติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตโกปะธัมโมอโกปะธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุโตจโนโกตระโพปโยภละโตอภโยภละโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภะเลติโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโน ปุคคโล
อุปาลาปฏิสาติ
กัตถปรมาเทนาติอามันตายโยชาติกาโตปรมาโตตโตโสปุคคโลอุปลาปฏิสาติกาถปรมาเทนาตินาเหวังวาตาเพอาชานาหินิอหังหันติปุค
คโลอุปาลา
ปฏิทาติกาตปรมาเทนะเตนะวาตะเลวาตาเพโยชาติกาโตปรมาโทตโตโทปุคคโลอุปลา
ปฏิสา
ติกาถปรมาเท
นาติเมชา
เยเกจิกุตลา
ธัม
มาสาเพเตกุศลามุลาเยวาปนากุศลามุลาสาเพเต
ธัม
มากุศลาเยเกจิกุศลาธัมมาสาเพเตกุศลามุเลนะเอกมูลาเยวาปนากุศลามุเลนะเอกมูลาสาเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโย
อารัมมณ
ปัจจโย อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยชาชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
สาธุสาธุ อินสอน อินทรสอนเอออินอย่างครับ ครับคุณแม่คุณแม่เดือนอินทรสนะครับ ขอเชิญผม ครับท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณ พัฒนลี ช่างล้อนะครับ ครับท่านต่อไปขอเรียนเชิญ สบตสมหมายวังนารองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองลมนะครับ ครับยกมือสิบนิ้วนิมนต์พระสงฆ์พิจารณา
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ถวายพระพุทธพระสงฆ์เป็นลำดับต่อไปนะครับ คิดที่อยู่ได้คิดใจอยู่ยากเนาะ อ๋อก่อยไปปออดเอา อ่ะปอน้อยผมมาเขาตามเลย เออ สาธุสาธุอาหังวันตามิตังโน สัพพวัตถุภูสุกาลานาวิเศษตานังวาลาทักขิเนยากายะตัวเร วจีตัวเรมาโนตัวเลสันติจาปามาเทนะวาอาสันนติจา ปามาเทนะวากายะกัมเมนะวาวจีกัมเมนะวามโนกัมเมนะวา อาติตาตุสังอนาคาตาตุสังปัญจุปันนาตุสังสัพพังตุสังขมันตุ โน ครับโอกาสต่อไปก็ จะได้ถวายพระพุทธครับประเคนพระสงฆ์เป็นลำดับต่อไป นะครับ ครับท่านแรกถวายพระพุทธขอเรียนเชิญคุณ เกตนันตานะครับ ได้ถวายพุทธขอเรียนเชิญผม ครับท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณ ครับการสอดพระรูปที่หนึ่งขอเรียนดีขอเรียนเชิญคุณแม่ หูบุญเรือง พวงแก้วนะครับ
ใส่รองเท้าได้เลยครับ
มาเลยคนละอันสองอัน นี่เขาพูดอะไรครับ นี่เลย
อืม
ครับผม ตอนนี้
อันนี้ของเรา
เห็นแล้วครับ เราว่าที่เดิม
ไปได้เลยครับ
ทำบุญได้ที่ กองอำนวยการเนอร์บูชาผ้าไตรไตรบังสกุลนี่ไตรละเก้าสิบเก้า ส่วนผ้าบังสกุลผืนเล็กก็จะเป็นชุดละสี่สิบเก้าเนอร์ ทั้งสองชุดก็จะมีผ้าไตรบังสกุลแล้วก็มี กองไม้ไม้หลัวหรือว่าไม้ท่อนฟืนนี่นะ นะอยู่ที่กองอำนวยการก็สามารถไปบูชาได้แล้วก็วางต่อหน้าสามเณรสามเณรก็จะทำการบังสกุลแล้วก็ฮื้อปอน ท่านใดสนใจอยากร่วมทำบุญก็สามารถเชิญได้ที่กองอำนวยการด้านหน้าได้เลยเนอะ สามเณรก็พร้อมที่จะให้ปอนอยู่ตรงนั้นแล้วนะ คนไหนสนใจอยากทำบุญอยากร่วมทำบุญก็สามารถเข้าไปที่กองอำนวยการนั้นได้เลยแจ้งความประสงค์กับสามเณร จะเป็นชุดละเก้าสิบเก้าบาทก็ได้หรือจะเป็นชุดละสี่สิบเก้าบาทก็ได้ นะตามกำลังศรัทธาตาม กำลังทรัพย์ได้เลยนะเจริญพรญาติโยมทั้งหลายเด้อ วันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มพิธีการตั้งแต่ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปก็จะเป็นการ ฟังการเทศน์นะจากหลวงพ่อพระครู เจ้าคณะอำเภอเถิน ฝ่ายธรรมยุทธ์นะฝ่ายธรรมยุทธ์แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการสวดเจริญพุทธมนต์นะแล้วก็ถวายเพลพระสงฆ์ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาต่อจากนั้นมาเลย และช่วงบ่ายเราจะเริ่มกันที่ประมาณโดยประมาณบ่ายโมงหรือว่า สิบสามนาฬิกานะก็จะเริ่มพิธีการในการวางผ้าบังสกุล นะถัดจากนั้นไปก็จะเป็นการ กล่าวคำกล่าว ประวัตินะ สาธุสาธุเดินทางปลอดภัยใครเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ แล้วก็ซึ่งจะประชุมเพลิงในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที โดยประมาณนะก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมถ้าใครท่านใดอยากจะมาร่วม พิธีสลายร่าง สรีระสังขารของหลวงพ่อศักดา ก็สามารถมาได้ในวันพรุ่งนี้เด้อ
ต่างระดับต่างระดับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะดีกว่า สาวสาวเดินไปส่งหน่อยสาว สาวเดินไปส่งหน่อย
กลับพร้อมรถตู้ก่อนไหม ยังกลับพร้อมกูนะ
ใครจะไปส่งตรงนี้ล่ะ
ถ้าไปนั่นก็ต้องไปรถตู้นะขับรถกลับ
เอา